สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับอ้อเช่นเคยนะคะ มาส่งมอบรถค่ะ วันนี้ส่งมอบรถส่งมอบความสุขที่ Isuzu สุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ วันนี้สำหรับรถคันที่จะส่งมอบนะคะ เป็น x-series Speed หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว cab นะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะะมาชมความหล่อกันเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ นี่ทำพิธีไหว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยตามเวลานะคะเก้าโมงเก้านาที ด้านหน้าโลโก้ Isuzu จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงจากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาพร้อมกับเส้น red line นี่นะคะ ที่เป็นสีแดง นี่เข้ากันกับตัวโลโก้ Isuzu นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้า ไฟแบบ Bi แอล อี ดี Projector ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน อันนี้จะเป็นไฟ Daylight นะคะ ให้ให้ความสว่างในเวลากลางวัน นะคะ แล้วก็เป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืน ถัดมาด้านล่างตรงนี้จะเป็น ไฟตัดหมอกนะคะ นี่เลยไฟตัดหมอกติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ พร้อมกับมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยสำหรับรุ่น Speed X Series ตัวเตี้ยของเรานะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงาม ด้านบนของฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะมีสติกเกอร์คาดฝากระโปรงที่ฝั่งซ้าย พร้อมโลโก้ตัว X ตรงนี้นะคะ นี่เลย ถัดมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสเกิร์ตเช่นเดียวกันนะคะ ให้รอบคันเลย คันนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่จากแม็กเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ นี่ลายเวลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายเองได้ แล้วก็เลือกสีน็อต สีตัวครอบได้ นี่นะคะ แต่งหล่อให้เลย จากโชว์รูมนะคะ อ่า ทีนี้มาดู ถัดไปนะคะ ตัวนี้ โลโก้ Space Cab ก็จะเป็นสีแดง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับนี่ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้าง สำหรับในรุ่นนี้มือเปิดตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถ คันนี้ติดตั้งฟิล์มลามิน่าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย แล้วก็ติดตั้งกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด สี่จุดเลย แล้วก็ตรงไฟเบรกตรงที่สามตัวนี้นะคะ จะมีสติกเกอร์ Speed ติดให้ด้วย พร้อมกับตรงกระจกนะคะ ตัวนี้เส้นสีส้มๆ ตัวนี้จะมีไล่ฝ้าให้ด้วย ออปชั่นจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสเปคของโรงงาน ตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ที่ฝากระโปรงท้ายตัวนี้จะมี สติกเกอร์คาดให้เช่นเดียวกันนะคะ รับกับด้านหน้า มือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะมีสเกิร์ตด้านท้ายด้วยไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะสำหรับรถคันนี้ หล่อๆนะคะคันนี้หล่อมากแต่ว่าคันนี้ไม่ได้โหลดนะคะ เปลี่ยนแค่แม็กสิบแปดก็หล่อแล้วไม่ได้โหลด ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถหล่อๆแบบนี้ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ id line aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ นี่สำหรับด้านด้านข้างนะคะ ภายในตรงแผงข้างตัวนี้ โดดเด่นชัดเจนมาเลยสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกันรับกันเลยนะคะ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวปรับไฟสูงต่ำที่ด้านหน้าเห็นไหมคะ แล้วก็มีตัวปรับกระจก ส่วนกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ พร้อม Immobilizer ระบบป้องกันกุญแจผีนะคะ มาตรวัดอัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี ตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็ยังเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงอยู่นะคะ พร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนัง เดินด้ายสีแดงด้วยนะคะ เห็นไหม สวยงามเข้ากันทั้งเซตเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะมีปุ่มปรับเสียงของวิทยุนะคะ ปุ่มรับโทรศัพท์แล้วก็ปรับโหมดด้วย อันนี้ออปชั่นสเปคนี้จากโรงงานเลยนะคะ ตัววิทยุเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม แบบสองดีนนะคะ นี่เลยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ถัดมา จะเป็นระบบเกียร์ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง ตัวเห็นไหมคะ ตัวนี้ยังเป็นหนังสีสีดำเดินด้ายสีแดงเลยเห็นไหมคะ นี่เข้าเซตกันเลย แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้จะมีนี่ลิ้นชักเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เล่นสีแดงเช่นเดียวกัน ส่วนตัวเบาะนะคะ เบาะ เบาะจะเป็นโทนสีดำกับสีแดงเห็นไหมคะ ทูโทนนะคะ พร้อมกับพนักพิงศีรษะปักสัญลักษณ์ตัว X ด้วย อันนี้เฉพาะเลยนะคะ นี่ เบาะฝั่งคนขับตัวนี้ปรับสูงต่ำได้นะคะนะคะ ปรับสูงต่ำได้ อ่า ตัวแคปนะคะ แคปก็ แคปก็จะเป็นแคปเปิดได้เห็นไหมคะ เก้าสิบ องศาเลย นี่นะคะ ติดตั้งเบาะแคปให้แล้วเรียบร้อย นี่นะคะ ใต้เบาะแคปตัวนี้ ใต้เบาะแคปตรงนี้นี่จะมีถุงเครื่องบินกับแม่แรงนะคะ อยู่ตรงนี้ อ่า นะคะ สวยงามชัดเจน เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถกันนะคะสำหรับคันนี้ อ่า ไปตามหาเจ้าของรถก่อน อ่าเชิญเลยค่ะ นี่ มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าน่ารักมากคุณณัฐพลนะคะ ขุยลานวง เจ้าของรถคันหล่อๆคันนี้ Speed X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว cab นะคะ สีขาว อ่าเชิญเลยค่ะ ด้านหน้าเลย สวัสดีค่ะ คุณณัฐพลอ่า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พร้อมครอบครัวนะคะ ทุกทุกท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เห็นรถแล้วเป็นไงบ้าง นี่คุยกับเจ้าของรถ <laughs> วางกล้องนิดนึง อ่าเป็นไงบ้าง เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างคะ
สวยครับ
สวยเนาะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ชอบ ทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
เขาบอกประหยัดน้ำมันครับขึ้นแรงครับ
ประหยัดน้ำมัน อ่า แล้วยังไงอีก ชอบตรงไหนอีก
ชอบบอดี้ครับ
สวยเนาะ อ่า รูปลักษณ์สวยงามนะคะ แล้วทำไมถึงเลือกซื้อรถที่นี่
มีเพื่อนแนะนำที่โรงงานครับ
อ่า เพื่อนที่โรงงานซื้อรถไปแล้วเนาะ เขาแนะนำมา โอเค แล้วถ้าเกิดมีคนคนอยากได้รถเราจะแนะนำมาอีกไหม
แนะนำครับ
แนะนำมาเนาะ โอเค แล้วก็เรื่องการบริการเป็นยังไงมั่ง
ดีครับ ดี
โอเคเนาะนี่ได้ค่าได้ค่าจ้างไปกี่บาท
ครับ
ได้ไหมหน้าม้าไหม <laughs> ไม่ใช่นะ อ่า โอเค แล้วก็ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหม
ง่ายครับ
ผ่านง่าย ซื้อกี่คน
ซื้อคนเดียวครับ
ซื้อคนเดียว อายุเพิ่งจะ ยี่สิบห้า เองเนาะ
ครับ
ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
ครับ
อ่า ก็ซื้อแค่คนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ แล้วส่วนในของการจ่ายเงินดาวน์นะคะชำระเงินดาวน์ อันนี้กลัวไหมในการโอนชำระเงินก่อน
มันก็กลัวๆผม
กลัวเนาะ กลัวว่ายังไง
ครับครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยกลัวแต่แฟนเขากลัวครับครับ
แฟนกลัวกลัวว่าชำระเงินก่อนเราจะไม่ได้รถใช่ไหมอ่า
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้เห็นรถแล้วเป็นไงบ้าง โอเคถูกใจ
ก็โอเคครับถูกใจ
ได้ของแถมครบไหม
ครับ
ครบนะ เรียบร้อย โอเค ก็นี่เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันนะคะ confirm ในการรับรถของลูกค้านะคะสำหรับใครที่อยากได้รถติดต่อมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ id line aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปส่งมอบของรถของคุณณัฐพลก่อนนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่า สวัสดีค่ะ